สำนักงานคลังจังหวัดนครปฐม โดยกลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัด ขอรายงานสรุปผลการสำรวจแบบสอบถามภาวะเศรษฐกิจ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ดัชนีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจขยายตัวเป็นผลมาจากภาคเกษตรกรรม ภาคอุตสาหกรรม และภาคบริการขยายตัวสอดคล้อง กับดัชนีความเชื่อมั่นภาคประชาชนที่ขยายตัว ดัชนีราคาต้นทุนผู้ประกอบการยังคงสูงตามต้นทุนการผลิต โดยเฉพาะต้นทุนพลังงาน ต้นทุนราคาวัตถุดิบและค่าจ้างแรงงาน ส่วนดัชนีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจภาพรวมในอีก หก เดือนข้างหน้า คาดว่าขยายตัว โดยเป็นผลมาจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจได้แก่ โครงการคนละครึ่ง พลัส มีบทบาทสำคัญในการลดค่าครองชีพ กระตุ้นกำลังซื้อของประชาชน เพิ่มรายได้ให้กับผู้ประกอบการร้านค้า ช่วยให้เงินหมุนเวียนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจมากขึ้น ประกอบกับการเร่งรัดเบิกจ่ายงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยว การเพิ่มขึ้นของผลผลิตทางการเกษตร รวมทั้งการสนับสนุน เอส เอ็ม อี และ Made in Thailand ตามแนวทาง Quick Big Win ของรัฐบาล เป็นแรงสนับสนุนสำคัญ ส่งผลให้เศรษฐกิจของจังหวัดนครปฐมขยายตัว
ผลผลิตสินค้าเกษตรขยายตัว การเพิ่มขึ้นของผลผลิตทางการเกษตร โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากปริมาณน้ำที่เพียงพอต่อการเพาะปลูก และไม่พบปัญหาโรคระบาดในพืชและสัตว์ ราคาสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้น จากความต้องการบริโภคสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้น กำไรของเกษตรกร การจ้างงานภาคเกษตร และราคาค่าจ้างเกษตรกรเพิ่มขึ้น ส่วนราคาวัตถุดิบและต้นทุนอื่น ๆ อยู่ในระดับสูง ดัชนีแนวโน้มภาคเกษตรภาพรวม ในระยะ หก เดือนข้างหน้ามีสัญญาณขยายตัว เป็นผลจากตลาดมีความต้องการบริโภคสินค้า และการแปรรูปสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้น เนื่องจากเข้าสู่ช่วงฤดูกาลท่องเที่ยว รวมทั้งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโครงการคนละครึ่ง พลัส ช่วยกระตุ้นกำลังซื้อภายในจังหวัดให้เพิ่มขึ้น
ผลผลิตสินค้าอุตสาหกรรมขยายตัว จากยอดคำสั่งซื้อที่เพิ่มขึ้น สอดคล้องกับผลประกอบการการจ้างงานภาคอุตสาหกรรม ราคาค่าจ้างแรงงานเพิ่มขึ้น จากการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ขณะที่ราคาวัตถุดิบและต้นทุนอื่น ๆ ปรับตัวสูงขึ้น แนวโน้มธุรกิจภาคอุตสาหกรรมภาพรวมในระยะ หก เดือนข้างหน้า คาดว่าขยายตัว จากการดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ และนโยบายสนับสนุนภาคอุตสาหกรรม อย่างไรก็ตามควรติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจไทย ที่มีความเปราะบาง จากปัญหาหนี้ภาคครัวเรือน และภาคธุรกิจ รวมทั้งปัญหาขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์
ผลประกอบการภาคบริการขยายตัว ตามการบริโภคภาคเอกชน และภาคท่องเที่ยว โดยในจังหวัดนครปฐมส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว เช่น เทศกาลอาหารนครปฐมพรานเฟส สี่ ตลาดเกษตรจริงใจบายสามพราน งานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ งานลอยกระทง และงานเกษตรกำแพงแสนครั้งที่ ยี่สิบแปด สอดคล้องกับการจ้างงาน ภาคบริการราคาค่าจ้างแรงงานที่เพิ่มขึ้น ราคาวัตถุดิบและต้นทุนอื่น ๆ ยังคงปรับตัวสูง สำหรับดัชนีแนวโน้มภาคบริการภาพรวมในระยะ หก เดือนข้างหน้า มีสัญญาณขยายตัว ส่งผลจากการจัดกิจกรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งอยู่ในช่วงฤดูการท่องเที่ยว และมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐ โครงการคนละครึ่ง พลัส เป็นแรงสนับสนุนที่สำคัญต่อการเพิ่มรายได้ของผู้ประกอบการร้านค้า ร้านอาหาร และร้านบริการที่เข้าร่วมโครงการ
ระดับราคาสินค้าอุปโภคบริโภค ราคาค่าวัตถุดิบ และต้นทุนการผลิตอื่น ๆ คงทรงตัวอยู่ในระดับสูง ตามราคาต้นทุนพลังงานที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ราคาค่าจ้างแรงงานปรับเพิ่มสูงขึ้น โดยเป็นผลมาจากการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำบางสาขาอาชีพ แนวโน้มการจ้างงานและการลงทุนในระยะ หก เดือนข้างหน้า คาดว่าขยายตัว จากการเข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยว และแรงส่งจากนโยบายภาครัฐ ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ส่งเสริมการท่องเที่ยว และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในจังหวัดอย่างต่อเนื่อง เช่น โครงการคนละครึ่ง พลัส มาตรการส่งเสริมศักยภาพของผู้ประกอบการไทย เพื่อรองรับโลกยุคใหม่ สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำพิเศษ หรือ Soft Loan และการให้สิทธิประโยชน์ต่างๆ จะเป็นแรงจูงใจให้เกิดการลงทุนในพื้นที่เพิ่มขึ้น